จากที่เราได้คุยกับชาวบ้านนะคะ หมายถึงว่าเรารับโจทย์จากของมอไปว่าเรารับผิดชอบตำบลนี้นะคะ แล้วเราก็ไปได้พูดคุยกับชุมชนนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มชุมชนที่ได้รับการประสานงานจากภาคีเครือข่ายเราก็คืออบต.หนองแปน ซึ่งเขาก็เชิญกลุ่มอาชีพต่างๆที่เขาส่งเสริม นะคะ มาบอกนะคะว่าเขามีการพัฒนาอาชีพอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเรื่องการทำไม้กวาดที่เขาทำเป็นกลุ่มอาชีพอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ไปช่วยในส่วนนั้น ส่วนเกี่ยวกับการพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เขาทำแปรรูปอาหารอยู่แล้ว แต่เขาต้องการเหมือนกับอยากได้เทคโนโลยีในการไปช่วยเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ไปช่วยในการแปรรูปอาหารของเขาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สอง ส่วนกลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มที่เขาทำผลิตภัณฑ์ผักพืชผักอินทรีย์อะค่ะ กลุ่มอาชีพของเขาเนี่ยจะพัฒนาผักปลอดสารพิษ ผักอินทรีย์เนี่ยโดยใช้ ปุ๋ยหมักชีวภาพเนี่ยจะใช้อะไรจะทำยังไง เราก็ได้มีคนในในท้องถิ่นที่เขามีความสามารถอยู่แล้วก็มาแชร์ไอเดียกันนะคะ เราก็ไปช่วยสนับสนุนให้มันเกิดกิจกรรมนั้นขึ้นค่ะ ทั้งสามกลุ่มที่ว่ามาหรือแม้แต่กลุ่มอาชีพอื่นๆที่เราไม่ได้ทำกิจกรรมเนี่ยเราก็จะไปปิดโครงการกันเพื่อที่จะส่งเสริมให้เขาสามารถขายสินค้าในช่องทางออนไลน์ได้ โดยจะมีการอบรมเกี่ยวกับการ ทำคอนเทนต์ออนไลน์ที่ขายสินค้า เพราะบางกลุ่มอาชีพเนี่ยค่ะเขาเข้มแข็งอยู่แล้ว เขาเป็นวิสาหกิจชุมชนอยู่แล้ว แต่เขาจะต้องการอยากที่จะรู้และได้องค์ความรู้ที่จะไปขายสินค้าเปิดตลาดให้เขา เพราะว่า pain point อันนึงที่บางกลุ่มอาชีพมีก็คือว่าเขาส่งขายแค่ระดับตำบลเนี่ยรายได้เขายังน้อยอยู่ เขาเชื่อมั่นว่าถ้าเราไปสอนเขาขายสินค้าออนไลน์เนี่ยรายได้เขาจะเพิ่มขึ้น เพราะมีตัวอย่างที่เขาได้พบเจออยู่อยู่ในในตำบลของเขาเองว่าเออมีคนทำแบบเปิดตลาดที่กว้างไกลขึ้นโดยใช้สื่อออนไลน์เนี่ยมันก็จะได้รายได้เพิ่มขึ้นค่ะเราก็องค์ความรู้ที่เราเอาเข้าไปเติมเต็มเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการที่แต่ละกลุ่มอาชีพต้องการค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ประกอบกับว่าเป็นช่วงโควิด คือเพิ่งลาออกจากงาน ก็คือเห็นทางมหาลัยสารคาม เปิดรับสมัครหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัย หนูก็เลยลองยื่นใบสมัครเข้ามาสมัครทำงานค่ะ ก็คือพอมหาลัยตอบรับให้หนูเข้ามาทำงานก็ดีใจ เพราะว่าเป็นช่วงที่ลาออกจากงานเนาะก็ไม่มีงานทำไม่รู้จะไปทำงานอะไรต่อค่ะ ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยคือหนูไม่เคยมาทำงานเกี่ยวกับสัมผัสเกี่ยวกับประชาชนอะไรอย่างนี้ ก็เห็นเขาตอบรับดี มีคำชม การกระแส การพูด ว่าเออดีใจที่ว่าพวกเราเข้ามาทำประโยชน์ให้แก่เขาก็รู้สึกดีค่ะ ก็ขอบคุณโครงการ ยู ทู ที นะคะ ที่ทำให้หนูเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการค่ะ
คือผมมาจบได้ประมาณ สอง ปีแล้วครับรหัส ห้าแปด ครับ แล้วก็ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือช่วงปีที่แล้วนะครับผมทำงานที่กรุงเทพครับ แล้วก็ช่วงอ่าช่วงก่อนปีใหม่ผมย้ายกลับมาที่บ้าน แล้วก็เป็นจังหวะที่แบบโควิดมารอบ สอง พอดีครับ แล้วก็เห็นโครงการนี้เปิดรับสมัครพอดีก็เลยลองสมัครดู เพราะว่าเป็นคนในอ่าตำบลเป็นคนในอำเภอครับ อยู่ใกล้อยู่แล้ว ก็เลยลองสมัครดูครับ แล้วก็ผลที่ได้รับก็คือติดแล้วก็ได้ทำงานนี้จริงๆอะครับ
ก็ดีใจค่ะว่าเหมือน ได้รับโอกาสนี้เพื่อที่เหมือนเราจะได้ประสบการณ์ในการทำงานมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้จะทำงานเกี่ยวกับการบริการที่ต้องนั่งอยู่ในอ่าออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้จะเป็นการลงชุมชนเหมือนประสบการณ์มากขึ้นค่ะ
ส่วนตัวก็ประทับใจนะครับ แต่ถึงถึงผมจะเป็นคนในพื้นที่ครับ แต่ว่าเป็นคนไม่ค่อยออกจากบ้านนะครับ ตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็มันก็มีหลายอย่างที่ได้เรียนรู้จากชาวบ้าน แล้วก็ชาชาวบ้านที่ตำบลหนองแปนนะครับน่ารักมาก
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ค่อนข้างแปลกใหม่ด้วย เพราะว่าปกติจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ลงพื้นที่ เหมือนให้เราต้องกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำอะไรอย่างเงี้ยกล้าตัดสินใจมันต่างจากชีวิตเรียนมากค่ะ
อ่า ที่แรกนะครับก็เห็นผ่านทางเฟซบุ๊กนะครับ ก็ได้ อ่า เปิดดูครับว่าเป็นโครงการอะไรนะครับ แต่พอเห็นโครงการว่าเป็นโครงการที่ช่วยยกระดับกระตุ้นเศรษฐกิจนี้ครับ ก็เลยสนใจว่าอยากที่จะมาศึกษา แล้วก็อยากที่จะมา อ่า พัฒนาชุมชน อยากมาเรียนรู้ครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วก็พอที่จะไปประยุกต์ใช้กับการ อ่า ประกอบวิชาชีพของเราได้หรือเปล่า อย่างงี้ครับ
จากที่เรียนในคณะนะครับก็ได้ลงชุมชนอยู่แล้วครับผมพอได้มาทำโครงการกับ ทีมหนองแปนนะครับโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลเนี่ยครับก็ได้มาลงชุมชนเช่นเดียวกันครับพอได้มาลงชุมชนแล้วก็รู้สึกว่ามีความแตกต่างกันก็คือทางที่ได้มาทำเนี่ยมันทำควบคู่กับทาง พี่บัณฑิตนะครับแล้วก็กลุ่มประชาชนครับผมแล้วก็เลยได้มาเรียนรู้ตรงนี้ครับก็ทางชุมชนก็ให้ความอบอุ่นอย่างดีครับ
แม่ว่าดีนะที่ทางส่วนการศึกษาของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะที่เล็งเห็น เล็งเห็นเกี่ยวกับ ความสำคัญของเกษตรกร แล้วก็เล็งเห็นความสำคัญของชุมชน ไม่นั่งอยู่ในเฉพาะห้องเรียนอย่างเดียว ให้ออกออก เรียนด้วยแล้วออกมาดูด้วยว่าชุมชนทำกันยังไง แล้วก็มาให้ความรู้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แม่ว่าดีนะคะ ดีมากเลย
เป็นโครงการที่ดีมากครับ เพราะว่า ชาวบ้านส่วนมากใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยตัวนี้ก็ถือว่า มาเพิ่มความรู้นะครับมาเพิ่มความรู้ให้กับชาวบ้านเฮาลดต้นทุนการผลิต แต่ก่อนนี่ใช้แต่สารเคมีนะครับวันนี้มันเกิดโรคเกิดภัยหลายก็เลย ก็เป็นโครงการที่มหาลัยที่ได้นำโครงการดีๆมาสู่ชุมชนครับ ผมอยากให้มีการต่อยอดไปอีก ขยายจากยี่สิบ ห้าครัวเรือนเป็นจักสี่สิบห้าสิบครัวเรือนนะครับ
สิ่งหนึ่งที่เราได้จากการทำงาน keyword อันหนึ่งก็คือ คือข้างในจะต้องมีเป็น partnership จากในชุมชนเองด้วย แล้วก็ต้อง สร้าง partnership ที่อยู่นอกชุมชน เพื่อให้มาเสริมอะไรที่ทำให้ชุมชนเนี่ยเดินต่อไปได้โดยที่เขา มีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่ตำบลหนองแปนอ๋อแล้วก็ keyword อีกประโยคนึงที่ชุมชนหนองแปนพูดกับเราก็คือว่าใครที่ย้ายออกจากตำบลหนองแปนน่ะถือว่าโชคร้ายมาก เนื่องจากว่าตำบลหนองแปนมีทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถเลี้ยงอาชีพเขาได้จนแบบแก่เฒ่าไปได้ค่ะ